สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ Tukta ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมากิน กุ้งแช่น้ำปลาเด้อค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ เมื่อคืนฝนตกเมิดคืนกับเมื่อวานค่ะมื้อนี้แดดออก กับลูกมาเล่นข้างนอก ก็เลย มากินข้างนอกเนาะค่ะเนาะก่อน Tukta สิกินกุ้งแช่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็มีสิมารีวิว ข้าวหมากเด้อค่ะข้าวหมากหรือว่าเหล้าโทบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ช้อนข่อยอยู่ไสล่ะ Where's my spoon? Can mommy have a spoon over there, please? นี่ I have it, please. Spoon. โอเค นี่ค่ะข้าวหมากเนาะค่ะเนาะ เอาลูกข่อยมากวนอีกแล้ว เดี๋ยวได้ให้แม่ซิมข้าวหมากก่อนนี่ค่ะ แซ่บแซ่บพ่อพี่น้องสดอีกก่อน แหดคอพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นจนแบบ แหดคอน่ะ แหดคอเลยน่ะ <laughs> ก็ว่าแซ่บสุดยอดเลยค่ะข้าวหมาก ข้าวหมาก Tukta ซื้อมาแต่อัน ร้านเอเชียมาร์เก็ตเนาะค่ะเนาะ แซ่บ <coughs> ขออภัยหลายๆมันแหดคอมันแหดคอ แต่ว่าสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ ว้ายข้าวหมากของมักข่อยเด้อพ่อพี่น้อง ข่อยมักมัก Tukta สิกินกับข้าวปุ้นเด้อค่ะนี่ค่ะข้าวปุ้นลวกไว้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ต้องกินกับข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวข่อยสิแสบท้อง เดี๋ยวข่อยเทน้ำจิ้มราดอีกก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวขอดื่มน้ำแป๊บนึง อันนี้น้ำเฮลซ์บลูบอยเด้อค่ะเฮลซ์บลูบอย น้ำแดงค่ะ โอเคค่ะมากินนำกันได้เลยค่ะว้า โอ้ย โอ้ยเสื้อสิได้กิน พ่อพี่น้อง กุ้ง แซ่บ แซ่บพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ กับหมากมะระ ครับ สุดยอด ซดน้ำจิ้ม มัก ราดอันนี้ลงอีกพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลาย สุดยอด แซ่บ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แซ่บ น้อง เห็นบ่ มากินข้าวหมาก แซ่บ เข้ากันดีดีพ่อแม่พี่น้องกับอันกุ้งแช่น้ำปลาแหม บ้านเฮาเอิ้นเหล้าโทเนาะ เหล้าโทหรือข้าวหมาก อย่าตีกันลูก มาเต้นข้างพี่จั่งสิเห็น กวนตะกันเว้ย ลูกข่อยก็กวนตะกัน กินก็บ่ได้กินแซ่บกินนัว เพิ่นว่าอันกินในบ้านบ่ได้ ต้องมากินข้างนอก เฝ้าลูกนำพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่นี่ อุ้ย แซ่บหลาย ตัวใหญ่บ่เลยบ่ล่ะ สตาม เปลือกบักนาวพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด อีโธ่ แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ มา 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 สมัยข่อยน้อยๆ พ่อแม่พี่น้อง แม่ใหญ่ข่อยเฮ็ดเหล้าโทแหม เฮ็ดเหล้าโทเฮ็ดข้าวหมาก กว่าสิได้กินแหม ลาวเฮ็ดใส่ไห แล้วบัดนี้ ตำรวจมา จักไผไปแกล้งตำรวจ ตำรวจมา เอาไปเสี่ยง ทางเที่ยวไปดึกถิ่มลงสา พ่อแม่พี่น้อง ไปดึกถิ่มในน้ำ เป็นไหเห็นไหม ไปดึกถิ่มลงสา หาลางเทื่อน่ะไปฝังดิน ซั่วสิได้กิน พ่อแม่พี่น้อง ข้าวหมากเหล้าโทนี่ วู้ย สุดยอด แต่ข่อยกินเหล้าอย่างอื่น เบียร์ยังสิกินบ่ค่อยได้ พ่อแม่พี่น้อง ข้าวหมาก กินห่อหนึ่งข่อยก็เมาแล้ว ข่อยละอยากหัวรุ่นแม่ใหญ่ข่อยเฮ็ดข้าวหมาก ลาวเฮ็ดแซ่บแซ่บ ผู้ใหญ่เพิ่นก็ตักผู้ใหญ่เพิ่นก็ดื่มแต่น้ำมันเนาะ ข้อยเป็นมักกินที่มันเป็นข้าวหมากแหมพ่อแม่พี่น้อง ซดน้ำอีกก่อน ข้อยเรียกงัวว่าซั่นตอนน้อยๆ ข้อยไปเมืองไทยข้อยไปซื้อกิน เขาเจ้าหาบมาขายเนาะ ข้อยซื้อประมาณ5-6ห่อพ่อแม่พี่น้อง ข้อยกินได้ห่อเดียว จากนั้นข้อยเมาห่อเดียวข้อยเมาเลย เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง กำลังแซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ เพื่อนบ้าน ข่อยตัดหญ้า อันเนี้ย what happened? Did your sister step on you?
No, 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 no.
เอา banana เจ้า banana ลูกเอากล้วยโอเค
<laughs>
โอ้ย แซ่บ แซ่บหลายข้าวหมาก ตอนนี้อยู่อเมริกากับแบบว่า กำลังมีปัญหามีเรื่องมีราวค่ะ โรคโควิดบ่ทันหมด ก็ปัญหาก็มาอีกแล้วค่ะ ก็เรื่องคนผิวสีเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ เขาเจ้าก็ฆ่ากันตีกันอิหยังซี้เนาะ ก็ว่าต่างๆก็อยู่แถวๆรอบๆแถว Tukta อยู่เลยค่ะ สามแมริแลนด์เวอร์จิเนียอยู่ฟิลาเดลเฟียแล้วก็อยู่เท็กซัส แล้วก็อยู่ชิคาโก ตอนนี้ก็คนอเมริกาก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะมาพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ ข้อยกินหมดอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เอา
Hey.
มามาพ่อแม่พี่น้อง กินนำกัน
I am K. K.
Yes.
K. K.
สุดน้ำแซ่บ <laughs> อันนี้ก็ถ่ายจากมุมหลังบ้านค่ะ มุมหลังบ้าน เห็นบ่คะ เห็นเพื่อนบ้านตัดหญ้าบ่คะ <laughs> อันนี้มื้อนี้อากาศดีก็เลยถ่ายอยู่มุมหลังบ้านเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2ค่ะบ่าย 2 <laughs> Hi. <laughs> You want to join with my video clip? <laughs> อายเหรอ ไม่อายหรอก <laughs> <laughs> เพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านรู้จักกัน ตอนย้ายมาอยู่ใหม่ๆ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นนั่นซื้อเบียร์มาให้เป็นลัง <laughs> ซื้อเบียร์มาวางไว้หน้าบ้านมาให้เป็นลัง แล้วเขียนว่า Enjoy your drink ว่าซั่น เผอิญหมู่ข่อยบ่ดื่มหมอแฟนพี่น้อง แฟนข่อยก็บ่ดื่ม ข่อยก็บ่ดื่มเนาะ ข่อยก็เลยเอาไปให้หมู่ เอาไปหมู่คนไทยเวลามีงานจั่งซี้แหม เอาไปเพิ่นเป็นลัง มื้อนั้นตัดหญ้านำกัน ยืนคุยกันกับแฟนข่อย เพิ่นก็ซื้อต้นมะเขือเทศแหม ต้นมะเขือเคียแหม มาให้ปลูกสองต้น เพิ่นเห็นสามีข่อยขยันเฮ็ดสวนหลายเห็นไหม จริงๆ เพิ่นว่าสิสั่งพิซซ่ามาให้กิน บอกว่าบ่เอา บ่เอา เกรงใจ เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวสิเอามะเขือเคียมาให้ปลูกเด้อซั่น เพิ่นว่า ห่าลางเทื่อเพิ่นปลูกบักแตงโมไว้พ่อแม่พี่น้อง มันหน่วยใหญ่เพิ่นก็เอามาให้ โชคดีเด้ มีโชคดีพ่อแม่พี่น้อง ไปไสก็มีแต่คนดีนำ เป็นความโชคดีของ Tukta อยู่ เพลงแล้วมันบ่ได้ยินเสียงพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยปิดเพลงก่อนเนาะ แซ่บครับ เสียงตัดหญ้ามันดัง